แอลกอฮอล์ถ้ามันอยู่ในผ้าก๊อซอ่ะมันล้างแผลกาย
แต่ถ้ามันอยู่ในแก้วเหล้าอ่ะมันล้างแผลใจเว้ย
งอ
อ๋อ
อุ้ย
ผิดด้าน
อ้าวถูกแล้ว
ถูก อ่ะ
ทรงไทยรีวิววันนี้สวัสดีครับมาพับกบ
สวัสดีครับ พบกับ
เฮ้ย ถูกแล้ว
ปะโถเอ้ย
Nissan March ครับนี่เป็นไง
คันนี้นะครับเปิดราคาที่
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ผ่อนโคตรถูกผ่อนเท่าไหร่พี่แน็ก
สองพันห้าร้อยบาท
นี่ขับ นี่ขับรถยนต์ผ่อนสองพันห้า
ผ่อน ใช่เหมือนผ่อนมอไซค์เลย
มอไซค์ผ่อนแพงกว่านี้อีก
ใช่ครับ
นะไป
ไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่า
ไป เปิดเลยนี่ อย่างนี้ต้องเปิดโชว์นี่ ไปมาเดี๋ยวผมค้ำให้
นี่คือเครื่องยนต์ Nissan March หนึ่งจุดสอง หรือตัว
อีโก้คาร์ใช่ครับคันนี้จะประหยัดน้ำมันมากเพราะว่ามันเป็นรถเครื่องยนต์เล็กนะแต่แรง
อ่า ได้ ครับ นี่ดูภายในเครื่องยนต์เลย
เดิมๆ
ครับ
สำหรับหัวน็อตนะครับไม่เคยขันไม่เคยถอดแล้วก็
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลย
ไม่เคยแกะเป็นเดิมๆนี่เลยครับ
ใช่แล้ว แล้วก็
ภายนอก
เป็นไงพี่แน็ก
ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน
มีรอบคันเลยชุดแต่งสเกิร์ตนะเป็นสีเทาเดิมๆเลย
ใช่ ใช่ครับ แถมกันสาดนี่แล้วก็ดู นี่
สภาพเดิมๆเลย
อย่างนี้เลยครับ
ไป
ไปน้องเบสดูภายในกัน
ได้เลย ภายในนะครับก็ จะเป็นภายในเดิมๆเป็นโทนสีดำนะครับ เป็นไงพี่แน็ก
Nissan March คันนี้เกียร์ เอ็ม ที หรือเกียร์ manual นั่นเองครับ
มีแอร์แบ็กทั้งหมดสองลูกถ้ารวมคนขับอ่ะพี่
ใช่ครับ เป็นแอร์แบ็กคู่ นี่ครับเครื่องเล่น อ่า
รองรับ
นี่เลย
ทุกอย่างเลย
ได้ครับเบาะผ้า ไปดูท้ายรถกัน
สำหรับด้านท้ายนะครับก็จะมี ชุดแต่งสเกิร์ตเหมือนกัน
ใช่
รอบคันเลย
ใช่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์และ ล้อเล่น
เล่นไปแล้ว
<laughs> ล้อหาย
ยังอยู่
อ๋อนี่ครับอุปกรณ์และยางอะไหล่นะครับ
ก็
นี่
เดิมๆนะคันนี้
ใช่ตรงนี้ก็จะพับได้ดึงตรงนี้ครับซ้ายขวาพร้อมกันปึ๊บนี่เลย
ไป จะพับเป็นแนวราบนะครับ
ลาบหมู
ราบก้อย หิว หิว
เป็นลาบกับพื้นนะครับนี่เลยครับส่วน
โอเค
Nissan March คันนี้
เปิดราคาที่
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ผ่อนอยู่ที่
สองพันห้าร้อยสามสิบห้า บาทต่อเดือน
ออกรถเท่าไหร่พี่แนง
จบอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
เดี๋ยวยังไม่จบ
ถ้าลูกค้าแจ้งว่ามาจาก TikTok รับฟรีไปเลย
กล้องติดหน้า
กล้องติดหน้ารถ
หนึ่งตัว
อ่า มูลค่า
สองพันห้าร้อย บาท
โอ้จาก พี เอส Auto ครับผม
ไปสวัสดีครับไปสงไทยไปสวยไปสวย ไปสวย
มาแล้วครับ